อันนี้เครื่องที่เราตำแล้วเนาะพ่อใหญ่
นี่แหละครับ เนาสิใส่
เอา
บ่งามปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย หน้าแล้ง เขาเอิ้นว่าไหม้แต่ข้างนอกซื่อดิ แต่บางทีน้ำในจักหน่อยเด้อน่ะ
ปาด โอ้ โอ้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 
เอ้ยเนี่ยขาวๆเบิ่งคักเลยนี่
หลามปลาไหลจ้ะมาเด้อพี่น้อง
ห้ามถามหา
อืมเป็นไดพ่อใหญ่ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้ะ วันนี้มาเล่นอยู่ทงอีกแล้วจ้ะ พากันมาเล่นอยู่ทง พ่อใหญ่เจ้าได้แบกหยังอั่น อืม
สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับผม
จ้ะ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ ผมเป็นลักไม้ไผ่เพิ่นเฝ้าไปเฝ้ามาอย่างก็เจ้าด่า
อืม
เป็นลักอันใหญ่กระดอกกระแดมาเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
ไผ่อ่อน สิมาหลามปลาไหลบ่ได้กินนวลแล้วครับหลามปลาไหลนี่พี่น้องถ่ายกินน้ำกันเด้อครับปลาไหลใส่บังลันได้มื้อเช้านี่ครับเนี่ย
หลามปลาไหลว่าติ
มีตัวเบิ่งเอาเด้อครับนี่
โอ้
นี่ละ
พ่อใหญ่แต่ตัวงามๆเลยจ้ะ
นี่แหละเนาะปลาไหลธรรมชาติ
เฮาต้องเฮ็ดสามบังนี่
ปื๊ดตัวใหญ่เลย
สังเกตเบิ่งอ่ะ ถ้าบังสองบังคือสิบ่เบิด
อืม
มื้อเช้าไปยามกับพ่ออยู่มื้อเช้า
พยายามมื้อเช้าเนาะตอน ไปใส่บ่ได้ถ่ายจ้ะ
เขาต้องมึงขอมันกันนี่ครับการเฮาสิเฮ็ด หลามปลาไหลนี่
เอาอันนั้นใดพ่อใหญ่
นี่ มันต้องฟันออก ไม้ไผ่แก่ก็บ่ได้เด้ครับต้องต้องใส่ไม้ไผ่อ่อน มันยังสิมีเกียร์ให้เฮา
โอ้
นี่ครับเกียร์มันสิขาวสะอาดสะอ้านคักอีหลี
เอาอันอันมีเกียร์จั่งซี้เนาะ อันคันหมู่ซุมเกียร์มันดำๆเดะ
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้มันบ่ได้
มัน มัน
เขาต้อง
มันขิวติ
ฟันให้ขัง ขังขอได้ครับนี่
อืม คือเราเฮ็ดบั้งข้าวหลามนี่เนาะพ่อใหญ่
แม่นครับผม นี่วันนี้เขาสิฟันตัวนี้อีกปึ๊ก ต้องตัดจังหวะอึ้งสี่เด้อครับบ่ต้องใส่เลื่อย นี่ครับพุ่นเกียร์ขาวดีครับว่าบัดนี้
บางไม้ไผ่ก็เอาไม้ไผ่อ่อนเด้อพี่น้องเอาไม้ไผ่แก่บ่ได้มันไหม้
โอ้ ไปแก่บ่ได้เด้ครับ
ต้องเอาไม้ไผ่อ่อนไฟจั่งบ่ไหม้
นี่ ได้สองแล้วครับ แต่ว่าเบิ่งปลากัน สองบัง
พ่อบ่พ่อ
คือสิพ่ออยู่วะ
มันบังใหญ่เดะ
หึ
พ่อเหรอเด้อ
บังใหญ่อยู่พออยู่เดะ
อาจสิพ่อดีเนาะ
อืมมันบังใหญ่มันโกดใหญ่อยู่
ไปครับอันนี้เอาสองบังซะกันคันบ่พอเราจึงว่ากันใหม่อีก
จ้ะ อันนี้เป็น เครื่องเราถ้าตำใส่เนาะ
ครับ
มีตะไคร้มีหอมมีพริกแห้งจ้ะ
กะกะกะเทียมนี่บ่เอาเนาะ
กระเทียม
บ่ กระเทียมบ่เอาก็ได้
บ่เอาก็ได้ครับตัวเขาใส่หอมแดงแล้ว
อ๋อ
นี่ขากัน กันกันใส่กระเทียมนี่หอมแดงก็บ่ต้องใส่ นี่ตัวนี้เขาบ่ได้กินนี่ครับตัวนี้ นี่แหละตัวเขาสิปิดปากบัง
อืม
เพราะมันยังได้กลิ่นหอม
อืม
เวลา บังมันฟดมันเป็นหยังมันฟดขึ้นน้ำมันเดือดขึ้นนี่มันจะเอาตัวนี้ลงไปซอยครับผม
เพิ่นสิออกกลิ่นใส่กัน
แม่น
เพิ่นสิดับ
อืม
หอม
นี่ครับใส่แบบนี้
จ้ะตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องใส่จ้ะ
สังเกตเบิ่งกระเจ้าปิ้งปลานี้นี่กินหรอครับยัดแต่หัวตะไคร้เข้าไปเต็มท้องหลองอยู่ว่ามันไข่ว่ามันไข่ป่า
วันปลาไข่ติ
เคยออกมีแต่ใบตะไคร้ยังไม่เห็นเน่าเลยเนาะสนุกว่า
ใบ ใบตะไคร้
เห็น
อันนี้เครื่องที่เราตำแล้วเนาะพ่อใหญ่
นี่แหละครับ เนาสิใส่
ปื๊ด
เนาสิใส่ หลามปลาไหลเด้อพี่น้องนี่เคียงหอมครับตะไคร้ กระเทียม หอมแดง
หอมแดงพริกแห้ง
ผักตูไทยพริก
พริกแห้งเนาะจ้ะ
อีกตั้งหากพริกแห้งเด้อพี่น้องนี่เสาแห้งแล้วเด้อตำบัดนี้
<laughs>
แดง
อันนี้ที่เราคั่วแล้วแม่นบ่พ่อใหญ่
คั่วแล้วครับผม นี่พี่น้อง
มันสิคดบ่ลงบ่พ่อใหญ่
นี่ล่ะผมบ่ต้องเฮ็ดตอนสั่นเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ปลาไหลที่เราไปใส่บังลั่นได้ล่ะครับเนี่ยลงไปแล้วครับบัดนี้
ได้จักโตพ่อใหญ่
ว่ามันได้ห้าตัวหกตัวบัดนี้
โอ้มีแต่โตโตใหญ่อยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะโตงามเลยพี่น้อง
นี่ตัวนึงอีกอะ ครับ ตัวใหญ่อยู่ดิ น้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หลามอีกแล้วครับบ่ได้ปีนี้หัวตาสิหลามนี่ครับปีนี้ เอาครับบัดนี้อันนี้มีผักอีตูไทยเด้อครับ เพิ่นว่าบ่มีตูไทยดอกตะเภา ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ว่าหน้าแล้งมันก็บ่งามปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย หน้าแล้ง ก็ซ้ำผัก หน้าแล้งนั่นละ
อยากเหี่ยวอยากแห้งเบิดแล้วเนาะ
ธรรมดาครับมันบ่แม่นหน้าฝนถ้าหน้าฝนนี่มันสิ
หอม
สิใบงามแต่ว่ากินหอมบ่หลายดิบัดนี้
ใบหอม ใบหอมใส่บ่พ่อใหญ่
บ่บ่ใส่ครับผม
ใส่หัวแล้วเนาะ
นี่คือใส่แล้วเด้อครับบัด บ่ระบือเฮาใส่ไว้ที่เข้มบักคักเลยดิ <laughs> นี่เฮาใส่ ปลาหอกน้ำ นี่ครับ จางเขาก็จัง เฮ็ดเกียร์ใส่น้ำจังน้อยไปนี่โนโมโตะมาแล้วครับผม
โอ
โอ้้ยเสียบสมเนื้อสมหนังนั่นละ
พ่อใหญ่ แซ่บคัก
อืม บ่เสียบก็อยู่บ่ได้เอาตำเข้าไปครับ หน่อไม้
เค็มเค็ม
โอ
เค็ม
อืม
้
เค็มตัวใดข้างใส่ บัดนี้เขาสิส่งนี่ครับบัดนี้ งานเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบาด เนี่ยตอนเขาสิบ่เฮ็ดตอนสิบ่เฮ็ดตอนน้อยดิครับ เพราะว่ามันสิเข้าไปในหันอยู่
มันสิเข้าของเพิ่นเอง
ครับผม เนี่ย โอ้ เนี่ยเด้อครับบัดนี้ บัดนี้เขาสิใส่บังนี่ครับบัดนี้ หนึ่งตอนเด้อครับเผาไปแล้ว อืม จับไปจับมันเด้อพอได้ถือบังใดก็ได้
เอาเอา
อุ้ย พอได้จับถือบัง
คือสีตาอยู่คือกายบัง
หิวข้าวแล้ว
อืม
สั่นใส่ข้าวอยู่แต่ละคนหิว
ท่านได้กินเขาอยู่เนาะ
ตะกี้อยู่ในบังลั่นบัดนี้อยู่ในบัง
อืม
หลามแต่พ่อใหญ่
เข้าไปแล้วบ้านี้ อู้
นี่แหละพ่อนี่ของแท้
เข้าไปเข้าไป เคยเขาบังกับเขาบังคือเก่าหั่นละ
ออกบังนั้นมาเข้าบังนี้
นี่อ่ะมือเผานางสาอยู่เนี่ย สุใจเป็นคนเผาเด้อ เผาข้าวหลาม
ไปตั้งไว้ทั้งไฟเลยบ่
ตั้งเลย
ตั้งเอาดากใส่คือเฮาเผาข้าวหลาม
ไม่มีปัญหา นี่เด้อพี่น้องเขาอัดเราดิบัด
เอาละ เอาแล้วมันบ่เคยเผาเลย
เนี่ย
<laughs> ข้าวหลามก็บ่เคยเผา
อัดเอาเด้อครับพี่น้องมันนี่ อืม
มันใหญ่โพดพ่อใหญ่
มีปวดเอาออกอีกก็ได้ คือเขาเอาใบตะไคร้มาอัดย้อนหยังมาติ คือรสชาติมันอยู่นี่เด้อครับนี่
ให้หอมใส่กัน
เวลา บังมันเดือดขึ้นมานี่ตัวนี้มันสิเป็นกลิ่นน้ำหอมลงไปเลยเด้บัดนี้
อืม กลิ่นหอมกับไข่เลย
แม่น ถอกออกเนี่ยเว้ย ดังหักเลยหอมหลายอ่ะ เอา นี่เด้อครับ สำเร็จแล้วครับ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนี่
นี่อีกบังหนึ่งครับ
สิบบาทเป็นสิ
อย่าอีพาไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง
ไปเสียเบิ้ง
ของเลย
เอาตั้งเลย ตั้งพาดไปจั่งซี้เลย
ตั้งจั่งซี้บ่
แม่น
เห็นบ่
เออ
เอาไว้จั่งซี้
แม่นเอาดากมันมา
อ๋อ
เอากระดังไฟมันก็สิ
โอเค
อายควันอายขึ้นมา เป็นจั่งใดพ่อใหญ่สุกไป
สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี่
เอาคือไหม้คักแน่ถ้าไหม้บ่พ่อใหญ่ทางในนั่น
เอ้า ทางไหนบ่ใหม่ดิ
เด้
เขาเอิ้นว่าใหม่แต่ข้างนอกก็ซื้อดิ
บ้าเสียงฝนไหม
พุ่นน่ะ
ได้ยินบ่พี่น้อง
ไปครับ
เอาบางเดียวก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาบางนี่ก่อนเอ้ยฮ้อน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 
เอาแนวจับเด้ล่ะพ่อใหญ่เฟียงเด้
ฮ้อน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 
เอามาเทพี่บ่พ่อหรือเอาไปพุ่น
เมียนไปเทพุ่นละ
เด้ฝนได้
พ่อแม่พาเฮ็ดเพิ่นบ่ได้หลามปลาไหลเพิ่นสิหุงข้าวกินด้วยบังไม้ไผ่ สุกเลยดิ
นี่ครับ
เสียงฝน
คนละเสียงฟดอ่ะ
เสียงฝนเลาะๆอยู่
เอาครับ
คือบ่ลงไปไปโอ้โอ้โอ้ อันดำๆลงแล้วพ่อใหญ่ โอ
นี่ครับ
้ โอ้ อย่าฝ่าว่ากันเด้อพี่น้องทั้งเพียงทั้งหยัง
ธรรมดานะครับผมฮ้อน
เบิดไป เบิดไปพ่อใหญ่
จักวะ
โอ้เรื่องเปื่อยออกจะว่า บอกโอ้ไปทำเบิดโอ้โอ้
เบิดแล้วครับบาทนี่ โอ้ บางละยี่สิบบาท
ยอดเลยพ่อ
งูบาทรูบายบุเนาะ แต่บางนี่สีน้ำในจังน้อยเด้อน่า
โอ้ โอ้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 
เอ้
โอ้
ยฮ้อน
เออ
เบิดละมั้งพ่อใหญ่เบิดไป
พี่น้อง
บ่บางผม
นี่ครับสมกับรอคอยมานาน หลามปลาไหลพ่อปอม
บ่มันออมเด้อครับนี่หลามค้าคักเลยครับ เหี้ยขาวๆให้เบิ่งคักเลยนี่
หลามปลาไหลจ้ะมาเด้อพี่น้องกินข้าวจ้า
เดี๋ยวนะครับผมไปพักกระเดาผมอยากกินผมกับหลามปลาไหลจักหน่อยกัน บ่มีถ้วยเด้อพี่น้อง
บ่ต้องพ่อ
ไปที่เลยหรอก ที่ผม
เออเฮาอยู่ทงอยู่ท่า
เห็นเบาท่านได้ได้แม่ท้องอยู่ที่ก็
ตามอะไร
ไปแก้เขาก็เจ้า เอาสาไปน้ำเฟียงสิล่ะ
แนวกิน
พยายามยับเข้ามาอีก
ของ
เนียนครับ
ผักอ่ะ
ป๊าด แต่เสียบแต่ว่าเสียบว่าสุดใจ
ครับ
มันจางให้มันเค็มสายเค็มบ่
เฮ้ย
สายพอดี
ครับ
แม่นบ่สายพอดีมีอยู่เตียงนี่ <laughs> มีแต่สายจางกับสายเค็มนี่แหละ
มี พอดีเฮาก็กินได้นี่ล่ะ
แต่พอดีแสดงว่าเข้มแล้ว
อืม ห้ามถามหาเกียร์
อืม
เป็นไดพ่อใหญ่
ก่อน
เฮ้ย พอดีก็สุดใจไหวหรือตัวนี้ไหม
มันพอดี
เนี่ยเขาเอิ้นว่าบ่แม่นสายเค็ม
เปื่อย เปื่อยคักเนาะ
ฮะ
เฮาย้านแต่ว่าบ่สุก
คือ บ่แม่น คือบังไม้ไผ่ขันบังอ่อนนี่ เจ้าเผาอีกโดนก็นี่ก็ได้เอาบ่มี เป็นต้นก็ได้ให้เหลือแต่กระดูกแค่ๆก็ได้
อืมโอ
โอ้มันสิกันของมันออกเอง
้
เหมือนกันของมันเอง คือตัวตัวเหยื่อไม้ไผ่เนี่ยมันน่ะกันซอย
แต่บางที่สองนี่ก็เปื่อยจะว่า เป็นตะกางออกมาตะกระดูกออกมา
เผาแบบเป็นชั่วโมงแล้วเนาะ
โอ้ย นี่ล่ะเขาจะเอิ้นว่าหลาม แต่กันไม่แก่จะไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย กันไม่ไผ่แก่ ปลาบ่สุกแต่ว่าไม่ไหม
อ๋อ
ไม่ฮอดโกนเลย คันไม่แก่ แต่คันไม่อ่อนนี่สุก
ต้องเฮ็ดไม้อ่อนอย่างเดียว
ได้ไม่อ่อนอย่างเดียว
ไม่อ่อนไฟบ่ไหม้
ถ้าไม่
แนวแนว
ถ้าไม่แก่นี่จบเลย
แนว ไม่แก่นี่จบ คือติวบนแหง ผักกระเดาก็เริ่มเป็นดอกเป็นนั่นแล้วครับเนี่ย คำน้อยก็ขมคือเก่านะคำใหญ่ก็ขมคือเก่ากินมันหมดช่วงหมด
อืม
อืม
แมงมันแหมเนาะ
อยู่ไกลปานใดก็นำมาเนาะสูนี่
<chuckles>
มีเขียนชื่อไว้อยู่
อยู่ทุ่งก็มี อยู่บ้านก็มี
อืม
นี่เขาจะเอิ้นว่า ไปใส่กับมาน้ำมือเก่า
เขียนชื่อติดปีก
ไปไหนไปด้วย
เพราะว่าเขามีปีก
อืม
ป๊าด เฮ็ดจั่งใดสิกินหมด มาเด้อครับทีมงานคุณภาพเฮาก็ได้ขึ้นเสาไฟฟ้าใส่กับมากินครับผม
อืม
อั่น คือบ่เอิ้นพระครูนำแหน่ล่ะพ่อใหญ่เที่ยงไป <laughs>
เที่ยงแล้ว แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งอั่นยามเช้าก็ได้ว่าซั่น
อืม
เออเออ
อืม เอิ้นโลดสิเบิ่งเอาดอกยามเช้าว่าซั่น
เออ
มาเด้อครับครูเฮาอยู่ทางโคราชก็ได้ หลามปลาไหลให้กินก็ มื้อไหนเพิ่นมาเนี่ย ผมจะหลามให้กินเลย
อืม
บอกล่วงหน้าจักอาทิตย์ก่อนเด้อ คันสิมาก็ดาย เพิ่นอาจารย์
แต่อยู่จมเด้อครับอยู่จมเสียบ่หาน้ำบ่ทัน ว่าผมสิไปหาปลาไหลมา สกันบัดนี้ก็ไปเรียกเบิ่งไม้ไผ่สกันเด้อครับจังสิหลามให้กินบัดนี้
แม่
ครับผมได้ไม้ย้อนหยังติ ผมไปตัดเบ็ดด้วยผมยังได้ดิเนี่ยจำได้มึงบ่ได้ดิเนี่ย ส่วนมาก มันสิเป็น ไม้รอดกอ เดี๋ยวนี้
มันเป็นจั่งใดไม้รัดคอพ่อ
ค่ะคือเขาเขาเหมือนอายุเกิด
มัน มันบ่สมบูรณ์ ลำบ่สมบูรณ์
ที่เกิดมาแล้ว คันเป็นคนกะ บ่พอสามกิโลออกก่อนกำหนด
อ๋อ
นี่แหละ แต่หมดแล้วหมดเลยปีหน้าจังสิเกิดใหม่บัดนี้ หมูเกิดใหม่บัดนี้โอ้ยมันนอนสมกโตนี่บัดนี้ นี่ล่ะมันผิดกันหม้องนี้ล่ะแต่ไม่รอดกรอบมันสิแซ่บ แต่หน่อยสิหาได้ แต่บ่ทมยังไหวอีหลีก็บ่ได้ โอ้ย มาเด้อลุงหนาเอ้ย มาบ้านพี่นางมาบ้านก็บ่มาเยี่ยมมาจวงให้พ่อที่ได้ปรุงอะไรให้ไป อ้อมให้กินเนี่ย
สุดยอด แซ่บคักพ่อ อืมพ่อ
บ่ว่าดิบ่ว่าบ่แซ่บแต่คนป่วยบ่ว่าดิเพิ่นด่า
หัวมัน
คนป่วยก็อยากแซ่บกันเนาะลูกก้องๆมาสิเตะเฮาเนาะโอ้ยเศร้าแล้วมา
ไหว เขาเจ้าก็หิวเป็นเนาะ
<chuckles>
ก็เลยบ่ว่าดอกผู้ใดก็สร้างเอิ้นทุกผู้ทุกคนเด้อครับมากินข้าวกินน้ำกัน เจ้ากินข้าวหลามสิอิ่มคัก
หิว
อืม
ย ยั้งบ่อยู่แล้วเนาะ
มันแซ่บไหมพ่อ
ปลาไหลหกตัวครับผม
อืม
ใส่หลามได้แค่สองบังบ่เบิดครับบัดนี้ อ๋อสุดเนาะวะ
หิวยั้งบ่อยู่แล้ว
อืม
ก็เด้อผมจะร้องเลยทีมงานอบตเฮาก็ได้ผู้ทุกคนมันกินข้าวกินน้ำ
อืม
บางทีก็ยากบางทีก็บ่ยาก
มันก็
มันก็พอได้
คือแม่นพ่อ ถ้าลูกขยันสู้แหน่เนาะ
แม่น
ถ้าเราบ่ขยันหาเราก็บ่ได้กินคือว่าผมว่าอยู่นี่
เอ้ยเดี๋ยวซั่นล่ะ
บ่แม่นว่า โอ้ พ่อป้อมไปช่วย <coughs> ยามใดก็ได้ยามนั้น มันหลายปานนั้นบ่
บ่แม่นเลยครับ
ที่ผมมาเบิ่งนำน่ะ มันก็หลายก็ว่าได้ บ่หลายก็ว่าได้
พอหาพอได้อยู่ได้กิน
ครับ
แต่ว่าสำหรับพ่อนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันมีการยัดบังมันมีการจับแทงนี่
อ๋อ
ได้คือได้ คันบ่ได้ก็ไป
อือ
เก็บผักกระโดนกับกลุ่มมดแดงไปใส่บงไปแดกกินกับเจ้าแล้วไป เดี๋ยวส่วนมากสิได้อยู่ดิ
ได้ครับพ่อ
จักสิได้หน่อยหลายแค่นั้นล่ะ คนเฮาเนาะหามาเนาะ หามันก็ต้องได้ล่ะ แต่ว่ามันสิได้หน่อยหลายแค่นั้นล่ะ
แม่นพ่อ
นี่ได้ก็หามากินสิล่ะครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย หลามปลาไหลบ่ได้ไหม
มาเด้อพี่น้อง
อันนี้บ่หมอเด้อหลามใส่บังให้เบิ่งให้คักเด้อ
แม่น ธรรมชาติ ของแซ่บบ้านนา
ปะทู คือถือกล้องบ่กินปลาไหลบัดนี้ ใครอยู่ดอกบ่กินปลาไหล
<laughs> อ่ะพ่อใหญ่บัด
แต่กินว่า ร้านไผ่อยู่ของอยู่แต่ว่าเรากินนี่กูอยู่กินกินปลาไหลอยู่ดิ
อืม
แต่งูบ่กินมา อึ่งก็บ่กินยานมานี่
อึ่ง
อืม
เอออึ่งกินอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
กิน บ่กินหนู
เออหนูบ่กิน นี่ครับเอิ้นพี่น้องมากินน้ำเขา น้ำน้ำกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับบ่ว่าเพิ่นผู้นี้ล่ะครับอยู่ไกลอยู่ไกลเฮาก็ ถือว่าเป็นคนคือกัน บ่ได้ว่าผู้ให้ผู้ดี เขาเจ้าก็บอกว่าโอ้ยเขาคืองามแท้เขาเจ้าไปยองเนาะ โอ้เขางามขนาดนี้ปีนี้
อืม
คนผู้ให้ย่างกายบ่อยากกินของน้ำบ่ได้วางสิบ่แม่นแล้วครับผม
อืม
เฮ้ยผู้ใดอยากผู้ให้เนาะ ถ้ามันแต่งได้คือยังให้หน้าติ บ่มีผู้ใดผู้ให้หรอกครับผมแต่ว่าผมบ่เป็น ผู้ให้ผู้ดีก็สร้างผมกันว่าเป็นคน มีหยังก็ต้องกินน้ำกัน ผู้ให้ก็อยากกินแซ่บผู้ดีก็อยากกินแซ่บเหมือนกันนั่นบ่
อืม
ว่าแล้วกินเขา
อ่ะพ่อใหญ่ฝากพี่ฝากน้องเราติบัด
กินบ่ฟังฝ่าฟังไฟเลยกินลูกเดียวเลย ครับผมมื้อนี้ก็ บ่หยอกนุ่งหัวมันกันสิหรอกกับทุกใจก็ได้ว่าบ่อยากให้กินแต่ว่าเรากินได้คักอีหลี
ปลาธรรมชาติ
เห็นกับหูกับตาเนาะ
ครับ
ก็ไม่ได้อยู่ให้กินนี่ ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับคือเจ้ากดไลค์กดแชร์หรือว่า เจ้า กด ซับสไครบ์ ให้ทุกผู้ทุกคนก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับการไปกันมาทางบกทางน้ำทางอากาศ บ่อยากให้มีอันตราย ภัยแก่ตัวของทุกผู้ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ